สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หัวใจที่แข็งแรงจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตที่สมบูรณ์ของคนทุกวัยเลยแหละค่ะ แต่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยใด ต่างก็มีโอกาสและความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจขาดเลือดได้ โดยสาเหตุหลักของโรคดังกล่าว คือหลอดเลือดหัวใจตีบ เพราะไขมันอุดตัน วันนี้อโรคาวาไรตี้มีแขกรับเชิญมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ เมื่อครั้งต้องเผชิญกับภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบส่วนเขามีวิธีการดูแลฟื้นฟูสุขภาพ และจัดการควบคุมไขมัน เพื่อไม่ให้กลับมาทำร้ายหัวใจของเขาได้อีกอย่างไร ไปติดตามได้จากคุณฟ้าอรุณรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงเดชา
สวัสดีครับ
คุณลุงขาเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณลุงมีปัญหาทางด้านสุขภาพมากทีเดียว
เพราะว่าเป็นโรคหัวใจ เส้นเลือดตีบ
เส้นเลือดหัวใจตีบ
อ่ามันแน่นหน้าอกแล้วก็หายใจไม่ออก
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ก็
เหนื่อยง่ายด้วยไหมคะ
เหนื่อย
อืมค่ะ
เหนื่อยแล้วตอนนี้พอหน้า ลุกขึ้นยืนเนี่ย มันจะวุบลงไปหน้ามันหน้ามันจะมืดลงไป
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องยืนสักพักหนึ่งแล้วก็ไปต่อ
ค่ะ แล้วก็ทานยาหรือว่าดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็ทานยา
ค่ะ
เสร็จจากนั้นแล้วนะไปฉายแสงไปนั่นเสร็จนะ
ค่ะ
ก็หมอก็จัดยามาให้
ค่ะ
นะสองเดือนไปทีสองเดือนไปทีหนึ่ง
ค่ะ
นะตอนนี้ก็มานะมาฟังเรื่องนี้แหละนะก็เปิดวิทยุฟังทุกคืนทุกคืนนะ
ค่ะ
ก็จะลองนะตอนนี้มันกลัวกลัวแบบนี้ กลัวจะมีหน้าม้า
อ๋อ
ใช่ไหม
ค่ะ เข้าใจได้นะ เราก็แบบ
นะ
เอ๊ะ ไปจ้างใครมาพูดหรือเปล่า
ไปจ้างใครมามาพูดหรือมาอะไรต่ออะไรใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ประมาณสองเดือน
ค่ะ
เกือบสามเดือนนะ
ค่ะ
นะก็ลองทดลองดูขวดแรกอ่ะมีความรู้สึกว่ามันจะได้มันจะใช้ได้หรือพอมันเมื่อยมันปวดหมดยิ่งแล้วยิ่งยิ่งมึนมืดใหญ่เลยนะ
คือแบบ โอ้โฮ อาการมันออกเยอะกว่าเดิม
อาการมันออกเยอะกว่าเดิม
ค่ะ
เอ๊ะไม่เอาดีมั้งตอนนี้เอาลองใหม่ลองอีกขวดหนึ่งอ่าค่อยยังชั่วขึ้นมา
ค่ะ
นะเดินเหินสบายนะก็อ่ะนะก็รอฟังนั่นนะว่าอันนี้จะเกิดอะไรเกิดขึ้นมามั่งไหมนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นก็ถามคนนู้นถามคนนี้แล้วเอ๊ะยิ่งยิ่งหนักใจก็ไปอีกนะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวก็อ้าวโทรไปถามคนนี้อ่ะเป็นยังไงอะไรยังไงยังไง
ค่ะ
ตอนนี้มามั่นใจเอาตอนสุดท้ายว่ามันไม่ใช่หน้าม้าแล้วนะ
อืมค่ะ
ก็ถึงสั่งตลอดเนี่ย
ค่ะ
ทั้งหมดนะ
ค่ะ
สามสิบกว่าขวด
สามสิบ กว่าขวดแล้ว
นะ
หลังจากที่คุณลุงดื่มน้ำเห็ดนะคะ คือสุขภาพเราดีขึ้นยังไงบ้างคะ
คืออาการเหนื่อย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็อาการที่เรียกว่าหน้ามืดแล้วก็หอบเนี่ยมันหายไป
ค่ะ ค่ะ อืม
นะ
ค่ะ
การเดินเหินมันจะสะดวกขึ้นสบายขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช้าเนี่ยเราตื่นขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
นะพูดกันง่ายๆอ่ะตามหลักของมนุษย์ธรรมดาเราเนี่ย
ค่ะ
นะ ความขี้เกียจ
<laughs>
นะ นะ
ค่ะ
กว่าจะลุกขึ้นมาได้บิดแล้วบิดอีกนะ
ค่ะ ขอต่ออีกห้านาที
อัน
ขอต่ออีกสิบนาทีอ่า
นะ
ค่ะ
นะ เสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมาตามสบาย นะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะ นี่
ค่ะ วันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณคุณลุงเดชาเป็นอย่างสูงเลยนะคะและที่สำคัญค่ะ
ครับ
ฟ้ารุ่นรุ่งเตรียมของขวัญมามอบให้ด้วยนะคะนั่นก็คือของขวัญจากธรรมชาติค่ะ
ครับ
เป็นน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ในเมื่อหัวใจเป็นอวัยวะที่ทำงานหนักและสำคัญมากที่สุด เราก็ยิ่งต้องให้ความสำคัญดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน อย่าปล่อยให้ไขมันรุมทำร้ายหัวใจของเราได้นะคะ ให้ต้นตำรับน้ำเห็ดสกัดมัชรูมพลัสของขวัญจากธรรมชาติ เป็นตัวช่วยดูแลเสริมสร้างสุขภาพอย่างสมดุลให้กับคุณตั้งแต่วันนี้
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ